สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Khunjeab Channel นะคะ วันนี้เอาเพลงเพลงหนึ่งที่คุณแพทแต่งในระหว่างที่อยู่ในเรือนจำมาฝากค่ะ นั่นก็คือเพลง ศูนย์สองจุดสองสอง น คุณแพทเล่าในรายการเกลือวันเดอร์ว่าคืนนั้นเป็นเวลาตีสองยี่สิบสองนาที ฝันถึงคนคนหนึ่งที่อยากเจอและไม่ได้เจอมานาน และคิดว่าชาตินี้อาจไม่ได้เจอแล้ว แต่ก็ได้เจอในฝันจนรู้สึกว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่า เพราะในฝันคืนนั้นมีความสุขมากๆ เมื่อสะดุ้งตื่นขึ้นมา ก็จึงคิดว่ายังมีความรู้สึกกับเรื่องเหล่านั้นอยู่ในใจอีกเยอะ คืนนั้นก็ไม่สามารถข่มตานอนหลับต่อไปได้นะคะ ภาพเก่าๆย้อนกลับมา จึงเขียนเพลงเพลงนี้ในคืนนั้นและตั้งชื่อว่า ศูนย์สองจุดสองสอง น เป็นเพลงที่เพราะมากๆเลยนะคะ และวันนี้ก็นำเนื้อเพลงท่อนหนึ่งมาฝากแฟนๆด้วยค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่สามารถลงเสียงเพลงเต็มๆได้ เนื่องจากอาจจะติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะ ตามไปฟังคุณแพทร้องเพลงนี้สดๆในรายการเกลือวันเดอร์ย้อนหลังได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ